ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวสวนยูคาลิปตัส ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปชม บรรยากาศ ที่เขต ดินแดนภาคอีสานนะครับ เพราะว่า FC ก็ได้ นะครับให้ไปดูพื้นที่ การ ปลูกยูคาลิปตัสในทุ่งนา นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพื้นที่ 20 กว่าไร่ เป็นของ คุณพี่ต่ายหรือว่าเสี่ยต่าย นะครับ ท่านก็มี ธุรกิจส่วนตัว ก็ ใหญ่โตพอสมควรนะครับ ท่านก็ได้รับมรดกที่มรดกจากบรรพบุรุษจากพ่อแม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไร พอดีท่าน ได้ เห็นคลิป การปลูกยูคาการทำยูคา ท่านก็เลยมีแนวคิด อยากจะปลูกยูคาเพราะว่ามันไม่มี เวลาจะดูแลนะครับท่านไม่มีเวลาจะดูแล ถ้าทำอย่างอื่นเนาะ ท่านก็เลย คิดอยากจะปลูกยูคาลิปตัสในทุ่งนา ก็มีหลายแปลงของท่านมีหลายแปลงนะครับ แต่แปลงนี้เป็นของ มรดก จึงได้รับมาจากพ่อแม่ 20 กว่าไร่ แล้วก็อีก หลายๆแปลงรวมๆแล้วก็เกือบ100 ไร่ แปลงนี้ก็จะให้ผม มา ทำการปลูกให้เท่าที่ตกลงกัน หรือว่าพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับ เราก็ได้เดินทาง เพื่อไปดูแปลงเนาะ ไปดูแปลง ท่านก็เป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พูดจาไพเราะอัธยาศัยดี ก็จะไปดูให้ท่าน นะครับ ท่านก็ปรับพื้นที่ไว้นานแล้วล่ะ นะครับนานแล้วเอาแมคโครเอารถไถ ไปปรับ ก็ใช้จ่ายพอสมควรนะครับ เท่าที่ผมดูในพื้นที่ของท่าน ในเบื้องต้น ก็สามารถปลูกได้นะครับยูคาลิปตัสแต่ต้องปลูก อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวาประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเข้าสู่ฤดูฝนปีหน้า ช่วงเดือนพฤษภามิถุนายูคาเราก็จะโตประมาณ ประมาณท่วมหัวแล้วนะครับถึงจะมีน้ำยูคาก็ไม่เป็นไร นะครับอยู่ได้สบายๆ เหมือนกับที่ผมได้พูดไปในทุกๆคลิปนะครับ พอหลังจากที่ดูแล ดูแปลง ปลูกยูคาลิปตัสให้กับเสี่ยต่ายแล้วนะครับ ก็ได้เดินทางต่อ ไปยัง จังหวัดนครพนม นู่นแล้วครับติดฝั่งโค้งนู่นละ ก็ไปถึงนู่นก็มืด พอสมควร ก็มีหลงทางบ้างนิดๆหน่อยๆ GPS มันหลอกทุกท่าน อย่าไปไว้ใจ GPS มากนะ นักเดินทาง นะครับ พอไปถึงเราก็ได้มอบกล้าให้กับเกษตรกร FC ท่าน ผมก็ลืมชื่อท่านผมก็เรียกว่า FC นครพนมนะครับ ท่านก็ได้รับกล้า แล้วก็มีการ พูดคุยกันเบื้องต้น ในเขต <coughs> พื้นที่จังหวัดนครพนมเท่าที่พูดคุยกับเกษตรกร FC นครพนมเนาะ ก็มีการ ปลูกยูคา เริ่มมากขึ้นนะครับเริ่มปลูกมากขึ้น เนื่องจากว่า มีการ ค้าขายระหว่างประเทศ ก็คือเอายูคาไป ส่งทางฝั่งลาวนะครับ เพื่อทำ เป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ฝั่งลาวนี่ส่งไฟฟ้า มาให้ ฝั่งไทยใช้ด้วยนะขายไฟให้กับไทยด้วยเท่าที่ผมรู้นะเบื้องต้น ประมาณ4จังหวัดหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จกับ FC นครพนมเนาะ ทางจังหวัดนครพนมเนี่ย จะมีการซื้อขายไม้ยูคาลิปตัสนะครับ เป็นไม้น้ำหนัก ไม้ตันนะครับ ประมาณตันละ 1,900 บาท ผมถือว่าเป็นราคาที่สูงสุด ในประเทศไทยเท่าที่รู้ณตอนนี้ 1,900 บาท ในเขตพื้นที่ของผมเนี่ยจังหวัดสระแก้ว หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ก็อยู่ที่ 1,200 กว่าบาทไม่เกิน 1,300 บาท เท่าที่รู้ นะครับ 1,900 บาทนี่ผมถือว่าเป็นราคาที่สุดยอด เหมาะแก่การ ที่จะปลูกยูคาเพื่อเป็นการขาย นะครับ หลังจากนั้นก็นอนพักที่นครพนม1คืน ตื่นเช้ามาก็ได้ไปชมบรรยากาศ ริมฝั่งโขง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศดีมาก เช้าๆอากาศดี มาดู วัฒนธรรมประเพณี ของ จังหวัดนครพนม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ผู้สูงอายุก็ได้ออกมาำลังกายแอโรบิก กันนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพ ผู้สูงอายุเนาะ พอเสร็จสิ้นภารกิจช่วงเช้าผมก็ได้เดินทางไปที่ จังหวัดหนองคาย เพื่อได้ไป พบปะพูดคุยกับ FC ท่านรองผอ.แดนสุวรรณภูมินะครับ ผมก็จะเรียกแต่ท่านรอง ท่านก็ปลูกยูคาไปในทุ่งนาเป็นบางส่วนแล้วล่ะ หลังจาก เดือน ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาท่านก็จะปลูกเพิ่มอีก ประมาณ 4-5 ไร่ ก็ได้มา ดูพื้นที่แปลงที่ปลูกไว้แล้ว แล้วก็จะปลูกใหม่ด้วยนะครับ เป็นทุ่งนาเป็นที่ต่ำนะครับ เป็นนาโคกหน่อยๆ ท่านก็จะทำการปลูกยูคา ก็ได้มีการพูดคุยกันไป นะครับ ก็ขอบคุณท่าน รองแดนสุวรรณภูมิ ที่ได้ติดตามกันมา โดยตลอดพูดคุยกันอยู่ตลอดทุกวันเกือบทุกวันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ในการทำสวนยูคา ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนี่ การปลูกยูคาส่วนมากจะเป็นบนที่ดอน หัวไร่ปลายนาแล้วก็บนคันนา เท่าที่ได้เห็นแล้วก็พูดคุยกัน ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าในอนาคต จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ในอนาคตนะครับก็ต้องดูกันไปยาวๆว่าอนาคตนี่จะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ได้ เดินทางต่อมาดูบรรยากาศริมฝั่งโขง ตามที่ท่านเห็นนะครับ การที่เราได้ออกมา ดูบรรยากาศต่างจังหวัดหรือว่ามาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับสมองของเรา ได้เห็น ได้ชมบรรยากาศ เป็นการ ดูเพื่ออนาคตไม่ใช่ว่าเป็นการมาเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ดูว่า พอจะมีการปลูกยูคา ในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย พอเป็นไปได้ไหมเพราะว่า FC ที่ติดต่อมา พูดคุยกัน นะครับ มีแทบทุกจังหวัด นะครับแทบทุกจังหวัด ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ประจวบ ขึ้นมายังเชียงใหม่ อ้อมมายัง ภาคอีสานนะครับ ก็แสดงว่ามีการ ปลูกยูคาเริ่มที่จะมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ ยังไงก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้กับ ชาวสวนยูคาทุกท่าน ที่จะเปลี่ยนจากพืชอื่นนะครับ หรือว่าปลูกอยู่แล้ว ก็ขอให้ มีกำลังใจ นะครับที่เข้มแข็ง อย่าเพิ่งไปย่อท้อ ในอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะการทำมาหากินทุกอย่างก็
มีอุปสรรค
อยู่แล้วล่ะนะครับ ก็ค่อยๆแก้ไขค่อยๆคิดไป ทุกท่าน อย่าไปวิตกกังวลมากในการทำสวนยูคา ปัญหาทุกอย่างก็แก้ไขได้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ได้ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ กับเกษตรกรตัวน้อยๆอย่างผมนะครับ ครับขอบคุณครับผม